ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 28 นะครับ 28 มิถุนายน 2568 นะครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ทีมงานร้าน AOD Service มื้อนี้ทำการติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ Deye นะครับ6 กิโลวัตต์นะครับนี่นะครับตามป้ายเลย นะครับ ใช่ละหากระเห็น เอา6กิโลวัตต์นะครับเอ้ย5กิโลวัตต์นะครับ ตัวทีนะครับ5กิโลสูงสุด 6.5 กิโลวัตต์นะครับ หาเคนะครับ ตัวนี้หาเคยังไงเขา ตู้ของเราก็ประมาณนี้นะครับเปิดให้ดูนะครับ ฟิวส์ของค่าย Suntree Surge Protection Relay นะครับเบเกอร์ของ Suntree นะครับ มี terminal เข้านะครับ in นะครับโซลาร์เซลล์ อันนี้Protection Relay อันนี้เบเกอร์นะครับกันดูดนะครับ อันนี้ขาออกนะครับนี่นะครับ แยก loop กันนะครับ แยก loop กาวกันนะครับ นี่นะครับ อินเวอร์เตอร์ตอนนี้นะครับนี่แผงที่เขาผลิตได้อยู่ที่ สิเป็นเงานะครับ840 วัตต์นะครับนี่ นะครับกินไฟฟ้าตอนนี้ก็กินขยับไปขยับมานะครับ เพราะหยัง มีการ ช่างเชื่อมเขาเชื่อมอยู่ครับนี่นะครับ โหลดทั้งหมดเห็นบ่ได้ยินเสียงที่เขาเกิดเกิดบ่เห็นบ่ตัวนี้ขึ้นแล้วนี่ บ้านที่กินนะเห็นบ่ ที่เขาเชื่อมนั่นตัดเหล็กนี่ อันนี้คือกินตามโหลดนะครับ เพราะว่าผมเซตค่านะครับ เอาเขาไปไหนบ่นะครับ นะครับนี่ zero export นี่ศูนย์นะครับไว้มันย้อนนะครับ แล้วก็ zero export CT to CT นะครับนี่นะครับ ให้กินโหลดก่อนนะครับ ค่อยชาร์จแบตแต่ว่าอันนี้ผม no แบตนะครับบ่มีแบต บ่มีแบตเท่ากันนี่ครับ no แบตนะครับ นี่ นี่นะครับกามาตั้งพวก grid พวกอีหยังนะครับอาจจะยุ่งยากกันจักหน่อย นะครับนะครับ advanced ก็มีนะครับเดี๋ยวบ่ รายละเอียดลึกนะครับกับมี basic setting ก็เป็นเวลานะครับเป็นวันที่จังใดจังใดนะครับนี่ อันนี้แบตเตอรี่ บ่มีไม่มีแบตนะครับ อันนี้คือ การเซตค่าที่แรกนะครับ หนาต่อไปในการชาร์จก็มีนะครับนี่ ชาร์จ นี่นะครับ เห็นบ่ที่มันกินนะครับกิ๊ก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  นี่นะครับ สวยๆนะครับ แผงกับ580 วัตต์ทั้งหมด 9 แผ่นนะครับ อันนี้9แผ่นนะครับ ที่ติดไปนะครับ อาจจะมีแผงมาเพิ่มอยู่นะครับ สวยๆงามๆเลยเนี่ย9แผ่นฝ้าประมาณนี้นะครับ เนี่ยนี่ อาจผมที่เจอฝนนะครับนี่9แผ่น1 2 3 4 5 6 7 8 9ตามระเบียงใส่ไปอีก4แผ่นนะครับ อีกสักครู่แผงมา เดี๋ยวผมก็จะไป ประมาณนี้นะครับ ที่เฮ็ดให้ ท่านผอ.เพิ่นนะครับ อันนี้คือทำความสะอาดอยู่นะครับอย่าพึ่งนะครับ อันนี้นี่ข้างบนนี่ อย่าพึ่งว่ามันเลอะเทอะนะครับ ผมบ่ทันได้เก็บบ่ทันได้กวาดใจเย็นนะครับ อันนี้ ผมย่านมัน แดดมืด ฝนตกผมก็เลยอันนั้นให้เบิ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ กันกล้องบ่ชัดก็ขออภัยนำนะครับ นี่นะครับ วันที่ที่ผมเสร็จนะครับ นี่ มื้อนี้อาจสิด่วนแน่นี่ครับ กดเข้าไปเบิ้งเลยเท่าใดเท่าใด energy เท่าใด เอากดออกได้แผงมาเท่าใดนี่ครับ string แรก string สองกดได้หมดนะครับนี่เป็น touch screen นะครับเนี่ย นะครับ ดีที่ว่าหมอมิเตอร์นะครับ เป็นหมอมิเตอร์จานอยู่นะครับบ่แม่นดิจิตอลนะดิจิตอลอาจจะเฮ็ดยากแน่นะครับ ดิจิตอลมันต้องได้ขออนุญาตไฟฟ้าก่อนขอถอด อย่างนี้นะครับคู่มือเขามีให้นะครับ คู่มือนี่ผมจะถิ่มไว้ให้นะครับ ผมบ่เอากลับบ้านนะครับ ให้ลูกค้าใส่ เบิ้งนะครับ นี่นะครับ สวยๆงามๆแบบนี้มีแอร์สองตัวที่ run อยู่เดี๋ยวนี้ ตัวนี้เป็นของSPI นะครับ ครับ อันนี้ต่อ CT บ่ถือ ค่าไฟกับ8,000อยู่คือเก่านะครับ เพราะว่าต่อ CT ไม่ถูก ถ้าต่อถูกมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ คิดตามโหลดเลยนะครับ นี่ คิดตามโหลด คิดตามอันนั้นนะครับ ตัวนี้10กิโลวัตต์นะครับ เจ้าอื่นมาติด สิได้งานหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่บอกรายละเอียดของ ลูกค้ามันก็เลยยากอยู่จังหน่อย ประมาณนี้นะครับ ของผม ผมจะบอกแบบ คร่าวๆนะครับ เพื่อผู้ใส่งานได้นะครับ 094 249 3241 นะครับ ช่างออดมื้อนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ